จะเป็นสีชมพู เอาจุดเริ่มต้นแรกๆนะตอนเป็นเด็กแว้นเนี่ย พี่เองเนี่ยเมื่อก่อนมันจะไม่มีถ่ายทอดสดมันจะมีม้วนวิดีโอคาสเซ็ตเนี่ยคาสเซ็ตเทปเนี่ยใส่ไปดูวิดีโอแล้วก็เห็น พี่น้อยเนี่ยอำนาจสังสุวรรณคริสต์มาสวิไลโรจน์อำนวยสังสุวรรณยุคก่อนช่วงหน้านั้นเขาแข่งจะเป็นสนามบิน แต่แล้วก็เห็น
ลพบุรี
พี่น้อยเนี่ยขึ้นยัดแป้นที่หนึ่งแล้วผมก็ชี้เลยว่าเนี่ยผมอยากเป็นอย่างเนี้ยนั่นคือความฝันครั้งแรกว่าอยากไปยืนแป้นอย่างนั้นนะ นั่นคือความฝัน แล้วก็ผมก็เข้าไปหามันคือครั้งแรกก็ที่ สงขลาสปีดเวย์นั่นคือครั้งแรกที่เข้าไปแล้วก็ได้เดินไปตามฝันของตัวเองต่อก็คือเข้ามาที่พีระแล้วก็จังหวะได้ แข่งขันโชคดีได้รถแข่งขันก็เลยแข่งมาโดยตลอด
ก็แสดงว่าอย่างพวกเราทุกคนนี่ก็เหมือนกัน สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้
อืม
อย่างของเรานี่ก็มีอยู่คนหนึ่ง
ครับ
อะไร
ว
ไอเอ
วรพงษ์มาลาหวน
ร
วรพงษ์เวลา
นะครับ
ปัจจุบันก็ยังแข่งอยู่นะก็
มาลาหวน
อันนั้น
ยังเห็นกันทุกสนาม
รู้สึกจะไปอยู่สังกัดทีมญี่ปุ่นหรือมาเลอะไรใช่ไหม
ใช่ญี่ปุ่นฮะญี่ปุ่น
ไปนู่นแล้วนะครับ
วรพงษ์
รู้สึกจะคอเขียวเนี่ยแหละครับวรพงษ์
วรพงษ์มาลาหวน
อันนั้นก็หาโอกาสให้ตัวเองเพราะฉะนั้นเราทุกคนสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเองได้นะอย่าไปรอให้มันมานะครับ เพราะฉะนั้น จะเป็นแว้นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็ไปหาโอกาสเอา อย่างของเราเริ่มต้นกันที่700 ปีก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปแถวซุปเปอร์ไฮเวย์หรืออะไรยังไง พอถลอกปอกเปิกมาแหมมันมีแต่คนซ้ำเติมนะครับ
ครับ <laughs> จริงๆแล้วถามว่าถ้าน้องๆเนี่ยสนใจที่จะแข่งผมแนะนำได้เลย วิ่งเข้าไปเลยที่ ปัจจุบัน Honda เขาจะมีเป็น Racing School ซึ่งจะมีสอนเกี่ยวกับการขับขี่แข่งขันมันจะมีศาสตร์ในการขับขี่และมีเทคนิคในการขับขี่ ซึ่งตรงนั้นก็จะสอนทั้งหมด ลองดูในเว็บก็ได้ของบริษัท AP Honda เขาจะมีแผนกมอเตอร์สปอร์ตนะ search เข้าไปนะก็จะมีโปรแกรมออกมาทั้งปีว่าปีนี้จะมีสอนกันกี่ครั้งอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดแต่อย่างยุคผมเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้นะ เวลาที่เราต้องการจะเข้าอยากจะได้มันเนี่ยเราต้องเข้าไปหามัน แต่มันก็ไม่ได้มาหาเราง่ายๆถ้าเกิดว่าครั้งนั้นเนี่ยที่จังหวัดสงขลาเนี่ยไม่มีแข่งผมก็ไม่ได้แข่งขันแต่ในจังหวัดที่มันอยู่ใกล้บ้านเราก็วิ่งเข้าไปหาซะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีสื่ออะไรค่อนข้างจะเยอะมากมายอินเทอร์เน็ตใช้ได้ค่อนข้างจะหลากหลาย search เข้าไปปุ๊บเห็นวันเวลา เราวิ่งไปหามันซะเข้าไปปุ๊บไปทำการเรียนรู้ไปอะไรมันจะได้กลับมาแล้วมันจะได้นับหนึ่ง เมื่อไหร่ที่นับหนึ่งแล้วถ้าคิดที่ชอบมันนับสองต่อครับ